มนุษย์เกิดขึ้นได้อย่างไรหลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่าเซลล์เล็กๆระหว่างไข่กับอสุจิเนี่ยทำไมถึงถือกำเนิดกลายเป็นมนุษย์คนหนึ่งได้และต้นกำเนิดเป็นอย่างไรบ้างวันนี้จะพาไปท่องโลกค่ะว่ามนุษย์ของเราเนี่ยมีต้นกำเนิดยังไงบ้างมาติดตามหมอหนูสูติแล้วไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ
แน่นอนเลยค่ะการเริ่มต้นแรกนั่นก็คือต้องมีไข่ของฝ่ายหญิงและอสุจิของฝ่ายชายนั่นก็คือการมีเพศสัมพันธ์กันตามธรรมชาตินั่นเอง
แต่ก็ไม่ใช่ทุกวันค่ะที่ทำให้เกิดการตั้งครรภ์ขึ้นได้
เนื่องจากมนุษย์เราจะมีช่วงที่เรียกว่าเวลาทองมีโอกาสตั้งครรภ์ได้มากที่สุดนั่นก็คือห้าวันก่อนไข่ตกวันไข่ตกและหนึ่งวันหลังไข่ตกใครพลาดช่วงเวลานี้อาจจะต้องรออีกเดือนนึงเลยทีเดียว
มี ตก ในแต่ละเดือนไข่ที่อยู่ในฟองไข่นั้นจะค่อยๆเติบโตขึ้นมา
และแน่นอนว่าจะมีผู้ชนะแค่ใบเดียวเท่านั้นที่สามารถเติบโตขึ้นมาใบที่เหลือนั้นก็จะฝ่อสลายหายตัวไปเมื่อไข่เติบโตเต็มที่ก็จะมีการส่งสัญญาณฮอร์โมนเพื่อทำให้เกิดการตกไข่
ไข่ที่ตกออกจากรังไข่นั้นจะค่อยๆถูกดูดเข้าไปตรงบริเวณท่อนำไข่
เพื่อเข้าสู่การเดินทางแรกของชีวิตเมื่อมีเพศสัมพันธ์ตามธรรมชาติตัวอสุจิจะถูกปลดปล่อยตรงบริเวณช่องคลอดของผู้หญิงน้ำเชื้อที่มีอสุจินับล้านตัวทยอยเข้าสู่ตรงบริเวณช่องคลอดผ่านปากมดลูกและค่อยๆทยอยไปสู่โพรงมดลูกตัวอสุจิที่รูปร่างดีทั้งหัวและหางจะเป็นตัวที่สามารถวิ่งเข้าไปได้ไวที่สุดจนสุดท้ายเมื่อเจอกับไข่อาจจะเหลือตัวอสุจิเพียงแค่หลักพันหรือหลักหมื่นตัวเท่านั้นและสุดท้ายจะมีแค่ตัวเดียวที่เป็นผู้ชนะ
มาถึงตรงนี้เนี่ยได้ถือกำเนิดมนุษย์น้อยๆขึ้นมาแล้วนะคะอยากจะดูภาพจริงกันไหมวันนี้พาไปดูกันค่ะว่าภาพจริงไข่กับอสุจิเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
นี่คือภาพฟองไข่ที่กำลังถูกตอดด้วยตัวอสุจิอย่างมหาศาลแต่ละตัวพยายามกันเต็มที่เพื่อจะเป็นที่หนึ่งและสามารถเจาะเข้าไปปฏิสนธิได้
เกิดเป็นตัวอ่อนตามธรรมชาติ
แตกต่างกับกระบวนการทำเด็กหลอดแก้วที่เรียกว่าอิกซี่ตัวไข่นั้นจะถูกฟิกเอาไว้ส่วนอสุจิตัวที่ดีที่สุดจะถูกยิงเข้าไปในไข่โดยตรงเรียกได้ว่ามาวินแบบไม่ต้องออกแรง
ส่วน เหลือแค่ขั้นตอนการผสมตามธรรมชาติเพื่อให้ได้น้องตัวอ่อนออกมา
หลังจากปฏิสนธิแล้วตัวอ่อนจะค่อยๆแบ่งตัวจนเข้าสู่ระยะที่เรียกว่าบาโตซีที่อายุ ห้าถึงหก วัน
ระยะนี้เลยค่ะที่ตัวอ่อนเขาพร้อมที่จะฝังตัวในมดลูกของคุณแม่เพื่อให้เกิดการตั้งครรภ์
และเริ่มไข่มนุษย์ก็จะมีเปลือกที่เป็นจุดวาวๆตรงนี้พอจะเริ่มฝังตัวก็จะค่อยๆกระเทาะเปลือกออกมาจนสามารถออกมาได้หมดและฝังตัวได้จากจุดเริ่มต้นที่มีการผสมไข่กับอสุจิที่ตรงบริเวณท่อนำไข่ตัวอ่อนจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาเพื่อฝังตัวตรงเยื่อบุโพรงมดลูก
บริเวณที่ลูกศรชี้ตรงนี้จ้า
ตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าน้องเขาไม่สามารถเคลื่อนตัวจากท่อนำไข่มาฝังตัวในเยื่อบุโพรงมดลูกได้ก็จะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าการตั้งครรภ์นอกมดลูกซึ่งอันนี้เป็นอันตรายมากๆเลยค่ะ
โดยเฉลี่ยตัวอ่อนจะค่อยๆเริ่มฝังตัวในระยะ ห้ ห้าถึงหก วัน หลังจากที่มีการปฏิสนธิในร่างกายของผู้หญิง และจุดนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญนะคะ ถ้าตัวอ่อนไม่แข็งแรงพอเยื่อบุโพรงมดลูกมีปัญหา
หรือ
เช่นมีติ่งเนื้อหรือพังผืด
หา
ตัวอ่อนอาจจะไม่ยอมฝังตัวได้ แต่ถ้าน้องตัวอ่อนฝังตัวได้ดีก็จะมีการตั้งครรภ์ขึ้น
ประจำเดือนเริ่มขาด
ตรวจปัสสาวะดูการตั้งครรภ์ก็จะพบสองขีดชัดเจนตอนนี้ตัวอ่อนของมนุษย์ก็จะค่อยๆพัฒนาทีละน้อยทีละน้อย
ถึง
ช่วง แปด สัปดาห์แรกเป็นช่วงสำคัญที่สุดจะพัฒนาอวัยวะสำคัญของร่างกายว่าจะเป็นสมองหัวใจ
ไม่
ดังนั้นถ้าใครตั้งครรภ์ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องระวังตัวมากๆ ถ้าได้รับสารที่ไม่ดีอาจจะทำให้เกิดความพิการของทารกในครรภ์ได้ หลังจากมีการพัฒนาตัวไปเรื่อยๆในครรภ์ตัวอ่อนของมนุษย์ก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเหมือนกับมนุษย์จิ๋วตัวน้อยๆถูกห่อหุ้มด้วยถุงน้ำคร่ำและรับสารอาหารผ่านทางรกและสายสะดือจากคุณแม่ทารกจะมีการขยายขนาดตัวเพิ่มขึ้นและมีการพัฒนาการด้านต่างๆจะเป็นการเคลื่อนไหวสามารถเห็นได้จากอัลตราซาวด์อายุครรภ์ตั้งแต่
คัน ที่ ทา ไม่ว่า ส
แปด สัปดาห์เป็นต้นไป
และคุณแม่จะรู้สึกได้ถึงลูกดิ้นเมื่ออายุครรภ์สิบหก สัปดาห์
การตั้งครรภ์ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของร่างกายผู้หญิงอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านฮอร์โมนของร่างกาย การเปลี่ยนแปลงสรีระที่รองรับเด็กคนหนึ่งเอาไว้ในท้อง หน้าท้องและเชิงกรานมีการยืดขยายอย่างรวดเร็ว มีการเปลี่ยนแปลงมหาศาลของการไหลเวียนเลือด ระบบหายใจ ระบบขับถ่ายทั้งปัสสาวะและอุจจาระ พวกนี้เกิดในระยะเวลาแค่ เก้า เดือนเท่านั้น ในช่วงอายุครรภ์ ยี่สิบหก สัปดาห์ทารกจะเริ่มลืมตาได้ เริ่มมีการพัฒนาของการมองเห็นแสง ประสาทหูเริ่มพัฒนาเรื่องการได้ยิน ในบางครั้งเมื่อเราเล่นกับลูก ลูกก็จะมีปฏิกิริยาตอบสนอง ผ่านจนไปถึงไตรมาสที่สาม ซึ่งเป็นไตรมาสสุดท้ายของการตั้งครรภ์ ทารกจะมีขนาดโตเต็มที่ โดยอายุครรภ์ที่ครบกำหนดนั่นคือ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง สัปดาห์ทารกส่วนใหญ่จะค่อยๆเริ่มกลับหัวเพื่อเอาศีรษะลงด้านล่าง
ค่ะ
เตรียมความพร้อมสำหรับการคลอดออกมาทางช่องคลอดของคุณแม่ ในระยะนี้คุณแม่หลายท่านอาจจะมีอาการปวดตรงบริเวณหัวหน้า
ใน
มีปัสสาวะบ่อยมากขึ้น
มี
เนื่องจากศีรษะทารกกดลงต่ำลงเรื่อยๆ
ถึงตอนนี้ตัวน้อยก็พร้อมให้กำเนิดแล้วค่ะ มาดูกันค่ะว่าการคลอดธรรมชาตินั้น น้องเขาจะต้องพลิกตัวอย่างไร และมีกระบวนการยังไงบ้าง
เมื่อถึงกำหนดข้อที่รอคอย ธรรมชาติจะสั่งการให้มีการบีบรัดตัวของมดลูก เพื่อให้มีการเปิดขยายของปากมดลูกมากขึ้น มีการบีบรัดตัวทุก สามถึงห้า นาที ซึ่งตรงนี้เป็นความเจ็บปวดอันมากที่สุดของมนุษย์อย่างหนึ่งเลยทีเดียวหลังจากผ่านระยะเวลายาวนานของความเจ็บปวด
หลัง
มดลูกก็จะค่อยๆเปิดขยายจนพร้อมที่จะคลอดน้องออกมาแล้ว มาดูกันค่ะว่าน้องในท้องเนี่ยจะต้องมีการพลิกตัวอย่างไรเพื่อที่จะคลอดออกมาได้ จากปากมดลูกเปิดขยายหมด ทารกจะค่อยๆพลิกตัวไปมา เพื่อปรับให้เข้ากับอุ้งเชิงกรานของคุณแม่
มีการหมุนตัวอยู่หลายครั้ง
จนกระทั่งสามารถคลอดศีรษะออกมาได้ถึงตอนนี้ตัวไหล่ของทารกก็จะค่อยๆถูกดันออกมาจนกระทั่งคลอดทั้งตัวในกระบวนการคลอดตามธรรมชาติจะมีการบีบรัดตรงบริเวณตัวทารกขณะคลอด
ถึง
ช่วยขับน้ำคร่ำในปอดเพื่อให้ทารกพร้อมที่จะหายใจด้วยตัวเอง เสียงร้องแรกจะนำอากาศเข้าสู่ปอด
สัญญาณแรกของการมีชีวิต
มหัศจรรย์ใช่ไหมคะแค่เวลาไม่นานเนี่ยจากเซลล์ที่มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าเนี่ยกลับกลายเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่คลอดออกมา แล้วก็มีชีวิตมีจิตใจเป็นของตัวเองแล้ว ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ จะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ